เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาจ๋าเมรีฟาร์มมาแล้วนะพี่นะมาเมรีฟาร์มมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้เอา สวยๆงามๆมาฝากอีกแล้วใครอยากได้ของสวยๆงามๆทางนี้เลยเด้อจ้า เพศเมียอายุ6 เดือนน้องสูงประมาณ110น้องสูงประมาณ110นะคะ ความสูงน้องประมาณ110นะคุณพี่นะ สวดทรงดีท้ายสวยหน้าสวยนะพี่นะสวดทรงดีท้ายสวยหน้าสวย เชื่องมากพี่เชื่องมาก ตัวนี้เป็นหลานของเพชรอุดรนะพี่นะตัวนี้เป็นหลานของเพชรอุดรนะคะไม่ใช่ลูกนะเป็นหลานนะคะ น้องจำปาขาวเป็นหลานของเพชรอุดรคุณพี่ พ่อของน้องจำปาขาวนะคะพ่อของน้องจำปาขาว เป็นลูกของเพชรอุดรนะพี่นะ น้องก็เลยเป็นหลานของเพชรอุดรใครอยากได้สายพันธุ์นี้ไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะพี่นะ ไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อได้เลยคุณพี่ น้องจำปาขาวนะพี่นะน้องจำปาขาวตุ้ยนุ้ยจำมั่มเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะคะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ใหม่นะพี่นะเอาไปเพิ่มเติมให้เป็นเลือดสูงสูงนะคะราคาหลัก แสนกันเลยทีเดียวนะพี่นะตัวนี้น้องเปิดให้ในราคาย่อมเยาวราคามิตรภาพราคาแบ่งปันน้องอายุ6 เดือนสูงประมาณ110พี่ ดูนะดูนะน้องให้ดูหมดเลยนะคะ หลานสาวของเพชรอุดรนะคะหลานสาวของเพชรอุดรนะคะไม่ใช่ลูกนะคะแต่เป็นหลานนะคะ น้องตัวนี้เลยจ้าน้องจำปาขาวนะพี่นะน้องจำปาขาวนะคะ น้องจำปาขาว ผสมตัวนะพี่นะตัวนี้ผสมตัวนะคะพ่อพันธุ์เป็นลูกของเพชรอุดรนะพี่นะน้องจำปาขาวแม่ค้าเปิดให้ราคามิตรภาพราคาแบบสวยๆเลยพี่ราคาแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะคะ ให้ไปเลยราคา 28,500 ราคา 28,500 จ้า ใครบอกว่าไม่สวยใครบอกว่าแพงผ่านก่อนได้นะพี่นะขึ้นอยู่กับความชอบนะคะของถูกของแพงของสวยๆงามๆแม่ค้ามีหมดเลยเมรีฟาร์มจัดให้หมดเลยใครสนใจตัวนี้นะคะน้องจำปาขาวเอาไปพัฒนาสายพันธุ์เพิ่มเติมนะคะ 0832690169 น้องจำปาขาวจ้ายืนสวยมีสง่านะคะยืนสวยมีสง่านะคะยืนสวยมีสง่าอ้วนอ้วนบั้นท้ายดีๆนะคะอ้วนอ้วนบั้นท้ายดีๆนะคะคอใหญ่ๆนะพี่นะใครอยากได้สายพันธุ์นี้ไปพัฒนาสายพันธุ์อีกนะคะตัวนี้แม่ค้าเปิดให้ราคาถูกๆราคาแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรเลยแม่ค้าแบ่งปันราคาแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรเลยนะพี่นะน้องยืนทรงสวยจริงๆนะคะทรงสวยมากแล้วก็ท้ายดีมากพี่ท้ายดีนะคะท้ายดีมาก สวยๆเลยน้องอยากเข้าคอกแล้วนะคะน้องจำปาขาวนะคะน้องจำปาขาวใครสนใจ 0832690169 เมรีฟาร์มน้องจำปาขาวรออยู่นะคะใครจะเป็นเจ้าของนะคะใครจะเป็นเจ้าของน้องจำปาขาวรีบโทรเลยเบอร์ที่แม่ค้าให้ไป add ไลน์ได้ด้วยนะคะอยาก add ไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมหรืออยากมาดูแม่ค้ายินดีต้อนรับอยู่ติดถนนตะการพนากิโลเมตรที่ 8 นะพี่นะห่างจากอำเภอตะการประมาณ 8 กิโลเมตรอยู่ติดร้านหน่อยเฟอร์นิเจอร์ถ้าใครผ่านไปผ่านมารู้จักร้านหน่อยเฟอร์นิเจอร์แม่ค้าอยู่ติดร้านหน่อยเฟอร์นิเจอร์เลยจ้าเมรีฟาร์มนะคะนี่เห็นไหมคะน้องยืนทรงสวยนะคะมีสง่านะคะอนาคตไกลแน่นอนนะพี่นะตัวนี้คืออนาคตไกลแน่นอนนะคะยืนสง่ายืนสง่ายืนสง่าทรงสวยแต่น้องให้ในราคาแบบว่าย่อมเยาไปเลยคุณพี่ 28,500 28,500 นะคะเชื่องมากตอนนี้น้องสูง110นะ6 เดือนสูง110นะพี่นะน้องยืนทรงสง่านะคะเหมาะสำหรับไปทำแม่พันธุ์เลยนะคะสายพันธุ์พัฒนาได้เลยนะพี่นะเป็นหลานของเพชรอุดรนะคุณพี่นะใครสนใจรีบโทร 0832690169 จ้าสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า